น้องหนาวแล้ว แม่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว แม่จ้าหนาวไหมหนาวไหมต้นข้าวหนาวแล้ว ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณค่ะ สนุกไหมจ้า เหนื่อยไหมจ้า ไม่เหนื่อยนะคะแต่แม่แดงหอบ เพิ่งมาเพลงเดียวจะมาหอบอะไรคะเนี่ย พี่ต้ามาเต้นตั้งหลายเพลงนะคะเนี่ย ค่ะ ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ แม่แดงเมา ไปเมาอะไรมาคะเมารัก เมารักปักอกคือ อะไรนะคะคนเคยเห็นหน้า สงสัย ใครน้อเคยเห็นหน้า คลับคล้ายคลับคลา เขาหน้า ผิดไป ขอบคุณที่ทักนานนักยังพอจำได้ นึกว่า เป็นใคร คงสบายดีทุกเวลา ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะ เข้าเพลงเร็วๆนะคะขอประกาศข่าวชาวบ้านสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฟังนิดหนึ่งนะจ๊ะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะหนูขออนุญาตนะคะพูดถึงเรื่องการโหวต ไทยรัฐทีวีนะคะสักนิดเดียว เพื่อทำความเข้าใจนะคะกับแฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ หนูไม่ทราบหรอกค่ะว่าคะแนนการโหวตเนี่ย จะมากน้อยขนาดไหนนะคะและหนูก็ไม่ได้ทราบนะคะว่าสาขาอื่นๆเนี่ย มีคะแนนเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยโฟกัสแต่วันนี้จะร้องเพลงอะไรนะคะพรุ่งนี้ไปไหนกันบ้านเสร็จหรือยังนะคะ ไม่ค่อยได้ดูเลยจริงๆค่ะโทรศัพท์ แต่หนูจะดูคอมเมนต์พ่อแม่นะคะดูข่าวสารว่าพ่อแม่เนี่ยมีความสุขไหมวันนี้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นยังไงกระแสตอบรับเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะชอบดูแบบนี้มากกว่านะคะแต่การโหวตเนี่ย หนูก็เลยอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วการ แข่งขัน การแพ้การชนะนะคะ มันไม่ใช่จุดประสงค์ของหนูนะคะแล้วก็ย่าแล้วก็คุณครูนะคะ เพราะว่าครูเคยบอกเสมอย่าก็บอกเสมอนะคะว่า เรา ยิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้นะคะถ้ายิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งแพ้มากเท่านั้น ตอนนี้นะคะคะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์เป็นคะแนนจากแฟนเพลงจริงๆทั่วประเทศนะคะ หนูอยากให้พ่อให้แม่เนี่ยขอบคุณค่ะช่วยกันโหวตนะคะฟรีขอบคุณค่ะ ได้ทุกวันนะคะวันละครั้ง คะแนนที่ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะ หนูก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ถึงการปิดโหวตนะคะ คะแนนอยู่แค่ไหน แค่นั้นเลยค่ะ มันก็ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่หนูเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ หรือถ้าพ่อแม่เนี่ย ที่มีกำลังนะคะ อยากจะช่วยออกกำลัง ในการโหวตนะคะ หนูก็ยินดี แต่หนูอยากให้เอาแค่พอดีนะคะไม่ใช่ว่ารางวัลไม่มีคุณค่านะคะ มีคุณค่าแล้วก็น่าภูมิใจมากๆเลย ถ้าจะได้มันมา แต่ว่าถ้า มันไปสู้รบปรบมือกับใครนะคะ แล้วมันลำบาก เราก็ อยู่ในที่ของเรานะคะ ไม่จำเป็นเลย จริงๆ สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะสำหรับตัวหนู คือความรักความเมตตาจากพ่อแม่ทุกท่านนะคะทั่วประเทศต่างหากนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดนะคะ ฉะนั้น นอกจากโหวตให้หนูแล้วนะคะ ก็สามารถไปโหวตให้พี่ไลอ้อนนะคะโหวตให้แม่นกน้อยโหวตให้พี่นุ๊กพี่ปลายนะคะโหวตให้พี่ลำไยโหวตให้พี่ยูกิ ทุกคนเลยนะคะโหวตได้หมดทุกคนเลย พี่ๆศิลปินท่านอื่นยินดีมากๆ ไม่จำเป็นว่าเป็นแฟนต้นข้าว จะต้องโหวตให้ต้นข้าวคนเดียวนะคะ จริงๆโหวตได้พี่ๆทุกๆศิลปินเลยนะคะ แต่หนูเข้าใจพ่อแม่ที่รักหนูนะคะ ที่อยากให้หนูชนะ หนูก็เลยอยากบอกว่าถ้าใคร พยายามให้หนูไปรบกับใครนะคะ ให้เข้าใจเลยว่า ไม่ใช่ความประสงค์ของหนูนะคะ ไม่ใช่ความประสงค์ของทีมงานเรานะคะ แต่ถ้าพ่อแม่แฟนเพลงรักที่ตัวหนูนะคะ อยากมอบกำลังใจ อยากมอบความรักความภาคภูมิใจให้หนูนะคะ ในการโหวตเนี่ย ก็ช่วยกันโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ด้วยคะแนนบริสุทธิ์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ รักหนูรักที่ตัวหนูนะจ๊ะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามอีกแล้ว จริงๆไม่อยากพูดคำว่าห้ามเลยนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองอ่ะมันเหมือนกัน หนูเป็นเด็กอะค่ะ ซึ่งคือเอาจริงๆตอนแรกอะสำหรับความคิดของหนูอะมันมีแค่การร้องเพลง การมอบความสุขหน้าเวทีนะคะ เท่านั้นเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่น หนูไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยนะคะ หนูก็เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องการห้าม เอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ แล้วก็ไม่อยากพูดถึงกระแสอะไรเลย เพราะว่าหนูอยากร้องเพลงอย่างเดียว เพราะกระแสพวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูแค่รู้สึกว่า มีกระแสอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าแม่ยังรักหนูเหมือนเดิม หนูยังมีงานอยู่ทุกวัน มีคนมาดูหนูในคอนเสิร์ต แค่นี้เลยค่ะ ที่หนู ต้องการแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไม่พูดเยอะดีกว่านะคะ เดี๋ยว ค่ะ อีกนิดนึงอีกสักนิดหนึ่งหนูขอฝากอันนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านได้รู้นะคะพ่อแม่ได้ผ่าน ทางโซเชียลไปเลยนะคะ จะได้รับรู้กัน ย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ ย่าบอกว่าเมื่อก่อน ที่เรามีกันอยู่สองคน เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกวดร้องเพลง คุณนิวก็โทรเรียกนะคะ ย่าก็ไป มีงานบ้างนะคะ งานโรงเรียน วันนั้นเนี่ยเราไปขอเขาร้องเวที ขอโทษนะคะพ่อแม่ บางเวทีเนี่ย สายตานะคะทั้งสายตาทั้ง การตอบรับกลับมาเขาก็ดูไม่บวกอะค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นลบนะคะ พี่ย่าเล่าให้ฟังนะคะ แบบว่าก็อย่างที่บอกนะคะ นักร้องเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือเวทีแล้วก็โอกาสนะคะ น้อยมากๆที่เราจะมีโอกาสขึ้นเวทีนะคะ แต่เชื่อไหมคะทุกวันนี้ย่าบอกว่าอะไร ย่าบอกว่าแววตาของแฟนเพลงที่รักต้นข้าว ที่มารอดูเรานะคะ ทั่วประเทศ ทุกที่ที่เราไปนะคะ ย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะ สิ่งเหล่านี้ มีค่ากว่าเงินทองที่หนูได้มา ขอบคุณแทนย่าหนูด้วยจ้า ขอบคุณแบบเสียงปรบมือแทนย่านะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่หนูอยากพูดนะคะ ซึ่ง อย่าให้หนูชนะใครเลย ให้หนูชนะใจ พ่อแม่ก็พอแล้วนะคะ ร้องเพลงดีกว่านะคะ ร้องเพลงดีกว่า เชิญรับฟังบทเพลงเร็วๆสนุกๆกันต่อนะคะ สักช่วงหนึ่งปะ เชิญค่ะ20พูดดีเหรอคะพูดดีฮะ20ขอบคุณค่ะ วันนั้นให้10 บาทวันนี้เพิ่มมาแล้วเนี่ย ขอบคุณมากๆเลย ยังจำไม่เคยลืมเลยคอยเตือนตัวเองเอาไว้ เธอเรียกฉันลำไยเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อที่ลำพีท่องไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉัน คนบ้านนอกขอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกชื่อใหญ่ ถามจริงๆเธอมองที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา อยากรู้ว่าใจฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไรช่วยร้องหน่อย น้องกิบเชอรี่น้องวายอีกตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องขวัญเรียกลิงน้องเมย์ชื่อเจะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี้ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์น เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกเขาสั้น ผมเส้นผมยังทำให้ไลกระเป๋าก็พกก็ได้ กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ขอบคุณค่ะ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ ใจฉันสวยขึ้นมาเธอจะเรียกฉันว่าอะไร น้องพิมพ์เชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโมน้องอันน้องขวัญยิ่งดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี้ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัยคุณแม่ระวังลมนะจ๊ะ จมูกเขาสั้นเส้นผมยังทำให้ไลกระเป๋าพกก็ได้ กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ขอบคุณค่ะ จ๋า หาแป้งรอ หาแป้งรอมีปะคะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะคะ ถ้าฟังบทเพลงนี้ก่อนร่วมสนุกกันนะคะ ไปต่อไปต่อเลยจ้า พุ่มพวงจ้า แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย จะ ร้องเพลงให้แฟนฟังและใครเพลงนางพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้จะบอกอะไรเข้ามาใกล้ใกล้พุ่มพวง พวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจดว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยลองต้มให้ใครใครช้ำสวง ขอบคุณแฟนแฟนทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยพุ่มพวง น้ำใจของแฟนแฟนอยากที่จะตอบแทนและของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตาช่วยหน่อย แฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ เต้นด้วยเต้นด้วย รางวัลที่หนึ่งมาแล้วจ้า ขอบพระคุณค่ะ เฮงๆนะจ๊ะ พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครจะโอดว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วงดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยลองต้มให้ใครใครช้ำสวง ขอบคุณแฟนแฟนทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทั้งปวง น้ำใจของแฟนแฟนอยากที่จะตอบแทนและของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจะแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟัง ถ้าหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร กลับจากคอนเสิร์ตคืนนี้ฝันถึงต้นข้าวแน่นอน บทเพลงอะไรต่อดีจ๊ะ ทาหรือยัง มาเอ้ย เมื่อเช้าทาแป้งหรือยัง ไม่ได้ทาไม่น้ำไม่ได้อาบตายละไอ้แดงไม่อาบน้ำยังไม่ได้ทาเลยเดี๋ยวขึ้นเพลงแล้วทาแน่นอน ทาแป้งนะจ๊ะ ไปเลยจ้า รีดจึงได้ไร กล่อมเพลงไล่กล่อมใจชาวทุ่ง เสียงเพลงกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเราลุกหน่อยจ้าใครจะมาเป็นแฟนก็ให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดตั้งตัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ทาแป้งหอมๆขอสักท่าหนึ่ง รีดจึงได้ไรกล่อมเพลงไล่กล่อมใจชาวทุ่งเสียงเพลงกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาของข้าแก่เพราะท่าแท้ของเราช่วยร้องหน่อย ได้ยินปะคะ น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดตั้งครัวเข้าจองได้ บอกให้เปิดใจให้เข้ามาน้องทาแป้งรอ แถวนี้มีสาวอีสานไหมจ๊ะเนี่ยยกมือให้หน่อย ชูมือสูงสูง สาวอีสานโอ้โหน่ารักจังเลยมีแฟนหรือยังจ๊ะ สาวอีสานรอฟังเสียงสาวเมืองกาญ ไหนสาวอีสานต้องลุกขึ้นเต้นแล้วอ่ะ โชว์ตัวหน่อยว่าสาวอีสานน่ารักแค่ไหน น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อน นอนแขนยามเมื่อแลงวันวานจะมีชายใดใครได้ต้องการจะมีชายใดแล้วใครได้ต้องการหมายของน้องนั้นแม่ต้องการจะพบ สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทุ่งนาคำแรงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูน้องได้เด้อจงปราณีและน้องแม่จะหน่อยเห็นน้องบ่อยๆแล้วน้องจะคอยดีใจเต้นด้วยเต้นแล้วใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ จะเปิดประตูให้แล้วดวงใจ อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำขอบคุณค่ะ หากจะดำก็ดำแต่กา สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคลอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนา บ่อยากลาบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องไม่อายคอยคอยคอยและน้องคอยจนอายคิดแรงแรงอายอายบ่มาแล้ว ดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กา สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคลอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนา บ่อยากลาบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องไม่อายคอยคอยคอยและน้องคอยจนอาย แน่แน่แน่ไอ้ก็อยากมาแน่ อีกสักหนึ่งบทเพลงเดี๋ยวจะกลับเมืองกาญแล้วนะ เพลงนี้ต้องร้องดังๆจะได้เต้นให้สนุก พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไปเลยจ้า โบกมือ bye bye ก่อนลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ช่วงเรา มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันมันจะเปลี่ยวเดียว โยกหน่อยจ้า เกี่ยวก้อยมาอีก เชิญอุรา เมื่อมาชมนงพร้อมรัก เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว รีบบันเทิงใจร่าเริงหายเหี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใส ได้เวลา เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน โบกมือยกมือยกมือโบกมือจ้า เวลา เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดนักร้องและเสียงดนตรี หมดเวลา จำต้องลาแล้วพี่ เอ้าให้โชคดีแล้ว พ่อพ่อแม่แม่จ๋า วันที่ 28 เราจะได้พบกันอีก 28 พฤศจิกายนนะคะ พบกันที่หน้าบิ๊กซี สระบุรีการกาชาดนะคะ วันที่ เวลาประมาณ2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มตรง แล้วก็วันนี้ ขออนุญาตฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวและสอนสุพรรณโชว์นะจ๊ะ ถ้ามีกำลัง ถ้ามีแรงใจมีความรักให้กันนะคะ ก็ ไปโหวตให้กำลังใจกันได้นะคะไทยรัฐทีวี แล้วก็โหวตให้พี่ศิลปินทุกคนได้ด้วย วันนี้ต้นข้าวสุปริยานะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ปรบมือดังๆกับต้นข้าวสุปริยาครับ